เธอบอกผมเพราะเป็นห่วงคุณครับ เมคินมองสีหน้าของนารี รู้ว่าเธอคงคิดว่าถูกเมือนจันหักหลังจึงพูดแก้ต่างให้เพราะเข้าใจจุดประสงค์ของเมือนจันเธอทำไปเพราะห่วงนารีถึงขนาดเอ่ยปากขู่เขาด้วยซ้ำหากนารีโดนเขาทำร้ายไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เขาถึงกับนึกขันในใจเมคินไม่คิดทำร้ายนารีแน่กลับกันเขาจะทำให้เธอมีความสุขเสียมากกว่าโดยการทำให้เธอเป็นผู้หญิงของเขาด้วยความเต็มใจ เป็นห่วงฉันแต่บอกคุณเรื่องฉันเนี่ยนะ พี่จันคิดอะไรของเขาอยู่นะ คุณเหมือนจันไม่อยากให้คุณหนีไปตลอดชีวิตไงครับ มันก็จริงของคุณนะคะ แต่ในเมื่อคุณรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้วจะจับตัวฉันส่งไปให้เจ้านายของคุณเลยหรือเปล่าคะ เมคินจะยังไม่บอกเรื่องที่เขาเป็นลูกชายของมิสเตอร์โทมัสกับเธอตอนนี้ปล่อยให้นารีคิดว่าเขาเป็นเพียงลูกน้องคนหนึ่งของบิดาไปเช่นนั้นก่อน ผมมีงานต้องทำอีกเยอะ เลยพาคุณไปพบมิสเตอร์โทมัสตอนนี้ไม่ได้ งั้น ฉันขอถามอะไรอีกอย่างสิคะ นารีคิดแผนการบางอย่างขึ้นมาได้รัตนาบอกว่าทำสัญญาไว้กับเจ้าหนี้ถ้าเธอสามารถขโมยสัญญาฉบับนั้นมาได้และทำลายทิ้งเรื่องวุ่นวายทุกอย่างจะจบลงโดยที่เธอไม่ต้องเป็นเมียเก็บของใคร ว่ามาสิ คุณเอาสัญญาเงินกู้ของป้าฉันมาด้วยหรือเปล่าคะ แน่นอน ผมมีสัญญาเงินกู้ทุกฉบับของลูกหนี้ทุกคน คุณถามทำไมล่ะครับ ฉันแค่อยากเห็นเพื่อมั่นใจว่าคุณไม่ได้หลอก ผมจะเอามันให้คุณดูก็ได้แต่ไม่ใช่ที่นี่ ถ้าอย่างนั้นฉันขอคุยกับเจ้านายคุณก่อนได้ไหมคะ คงไม่ได้ครับ ทำไมล่ะคะ ตอนนี้มิสเตอร์โทมัสกำลังใช้เวลาส่วนตัวพักผ่อนอยู่กับภรรยาผมไม่อยากรบกวนเวลาของครอบครัวมันเสียมารยาทครับ เมคินอ้างไปอย่างนั้นเขาจะให้นารีคุยกับโทมัสไม่ได้หากเรื่องนี้รู้ถึงหูบิดามีหวังมาดามเมธินีเล่นงานตายเขาต้องหาทางกันหญิงสาวให้อยู่ห่างจากบิดาเป็นดีที่สุด นารีถึงกับตกใจเมื่อรู้ว่าผู้ชายที่รัตนาคิดจะส่งเธอไปรับใช้เขานอกจากจะแก่คราวพ่อแล้วยังมีภรรยาอยู่แล้วนึกแค้นใจผู้เป็นป้าที่ทำทุกอย่างแม้ขัดต่อศีลธรรมเพื่อให้ตัวเองรอดถ้าไม่ติดว่าเป็นห่วงสันจะปล่อยให้ไรถูกยึดไม่ดูดำดูดีเสียเลยด้วยซ้ำ เจ้านายคุณมีภรรยาด้วยเหรอคะ คุณไม่รู้เหรอครับ เขาถามด้วยความแปลกใจ นึกว่านารีรู้อยู่ก่อนแล้ว ฉันจะไปรู้ได้ยังไง ฉันไม่เคยเจอเจ้านายคุณสักหน่อย มิน่าล่ะ มิน่าอะไรคะ ป้าคุณถึงจะส่งตัวไปให้เขาน่ะสิ ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ ภรรยามิสเตอร์โทมัสโหดมาก ขนาดสามีเธอที่ว่าโหดแล้วยังยอมแพ้ภรรยาเลย ผมคนหนึ่งละที่กลัวจนหัวหด เขานึกถึงยามที่มารดาโกรธแล้วถึงกับขนลุก คุณคิดว่าฉันอยากเป็นเมียเก็บเขาหรอคะ เพราะอย่างนี้ฉันถึงได้หนีออกจากบ้านมา ที่คุณหนีออกจากบ้าน เพราะเรื่องนี้อย่างนั้นเหรอครับ ก็ใช่สิคะ ฉันยังเด็ก ใครจะอยากมีผัวแก่ แถมยังต้องไปเป็นเมียเก็บเขาอีก น่าอายชะมัด แล้วทำไมคุณต้องยอมให้ป้าทำแบบนั้นหนีไปที่อื่นก็สิ้นเรื่อง เมคินไม่เข้าใจว่าเหตุใดนารีต้องเอาตัวเองไปเกี่ยว ทั้งที่สันกับรัตนาไม่ใช่พ่อแม่ อันที่จริงเธอน่าจะหนีไปให้ไกลกว่านี้ มากกว่าการมาแอบอยู่ไร่ข้างๆให้เขาจับได้ ฉันก็อยากทำแบบนั้นค่ะ ถ้าไม่ติดว่าเป็นห่วงลุงที่ดูแลฉันมาตั้งแต่เด็ก ว่าแต่คุณช่วยพูดกับเจ้านายได้หรือเปล่าคะ ให้เขาช่วยลดหย่อนหนี้ให้ หรือไม่ก็ให้ฉันใช้หนี้อย่างอื่นแทนการเป็นเมียเขา ผมมาที่นี่เพราะเรื่องนั้นแหละ เหตุผลที่ชายหนุ่มมาที่นี่ เพราะตั้งใจมาสะสางเรื่องหนี้สินของรัตนาให้จบๆ โดยการยึดที่ดินสักแปลง เพื่อทำให้มารดาสบายใจ จากนั้นจะลงใต้ไปเที่ยวพักผ่อนอย่างที่ต้องการ แต่เมื่อได้เจอกับนารี สิ่งที่คิดไว้กลับต้องเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เขาคิดเก็บเธอไว้กับตัว และใช้หนี้ก้อนนั้นแทนเสียเอง แค่นี้บิดาก็ไม่มีทางรู้ อันที่จริง โทมัสไม่เคยใส่ใจเงินเล็กน้อยนั้นด้วยซ้ำ ระยะหลังเขาเป็นคนคุมธุรกิจทุกอย่างของบิดาเต็มตัว เพลย์บอยเฒ่าวางมือทุกอย่าง และหาความสำราญไปเรื่อยในชีวิตบั้นปลาย เขาจะไม่ยุ่งเลย หากมารดาไม่ขอร้องให้ช่วย รู้อย่างนี้แล้ว คุณยังจะจับตัวฉันไปให้เจ้านายคุณอยู่หรือเปล่าคะ ผมไม่มีความคิดจะทำแบบนั้น แต่ผมจะให้คุณมาทำงานใช้หนี้ต่างหาก แต่ถ้าคุณไม่อยากทำเลือกที่จะหนีไป ผมก็แค่ยึดที่ดินสักแปลงของลุงคุณมาขายเอาเงินไปคืนมิสเตอร์โทมัสก็เท่านั้น คุณจะให้ฉันทำงานอะไรคะ เป็นผู้ช่วยผมครับ ช่วยคุณทวงหนี้เนี่ยนะ หน้าฉันโหดขนาดนั้นเลยเหรอคะ มีงานอื่นที่เหมาะกับคุณ อย่างเช่น เรื่องเอกสาร ว่าแต่คุณตกลงไหมครับ นารีคิดว่าข้อเสนอของเขาน่าฟัง นอกจากเธอไม่ต้องเป็นเมียเก็บใคร ยังมีโอกาสขโมยสัญญาฉบับนั้นมาทำลายได้ง่าย ถ้าเมคินให้เธอเป็นผู้ดูแลเรื่องเอกสารต่างๆ ฉันตกลงทำงานนี้ค่ะ ว่าแต่ ฉันจะได้เงินเดือนเท่าไหร่คะ เธอถามด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม 100,000 บาทเป็นไง นารีถึงกับตาโต เงินเดือน 100,000 บาทไม่ใช่น้อยๆ ถึงไม่มาก หากต้องหักลบกลบหนี้3 ล้านบาท เธอคงต้องอยู่ทำงานกับเมคินหลายปีกว่าจะใช้หนี้หมด แต่เวลานี้ต้องยอมรับข้อเสนอของเขาเอาไว้ก่อน เพราะไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้อีกแล้ว แล้วฉันจะเริ่มทำงานได้เมื่อไหร่คะ พรุ่งนี้ผมจะมารับคุณ ไวขนาดนั้นเลยเหรอคะ เวลาของผมเป็นเงินเป็นทองนะคุณ ดีเหมือนกันค่ะ ยิ่งเริ่มงานเร็วเท่าไหร่ ฉันก็จะได้ใช้หนี้ให้หมดเร็วขึ้น หลังอยู่รับประทานอาหารเย็นที่บ้านของเหมือนจันเสร็จ เมคินจึงโทรเรียกคนสนิทให้ขับรถมารับ ยังมีธุระอีกอย่างที่เขาต้องทำก่อนจะพาตัวนารีไปอยู่ด้วย เขาไม่ต้องการให้มีปัญหาตามมาภายหลัง นารีโทรถามอาการของสันกับละไม พร้อมส่งข่าวเรื่องจะไปทำงาน ละไมยังรายงานต่อว่า หลังจากรัตนารู้ว่าเธอหนีออกจากบ้าน ทางนั้นก็วุ่นวายกันใหญ่ ละไมคือผู้ต้องสงสัยที่ช่วยพานารีหนี แต่เมื่อไม่มีหลักฐาน รัตนาก็เอาผิดไม่ได้ อีกทั้งถ้าไล่ละไมออก คงหาคนมาดูแลสันลำบาก เนื่องจากไม่มีใครยอมทำงานบ้านคนเดียว พร้อมดูแลผู้ป่วยติดเตียงไปด้วยได้ บ่ายวันต่อมา เมคินมารับนารีตามนัด พยัคฆายังอยู่ที่ไร่ของเหมือนจันเมื่อเข้ามาถึง เพื่อนรักคุยกันอยู่เงียบๆด้านนอก ปล่อยให้สองสาวได้มีเวลาล่ำลากัน เหมือนจันจับมือนารีไว้ แม้ทั้งสองจะรู้จักกันได้ไม่นาน แต่ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันมากมาย ราวกับว่ารู้จักกันมานาน พี่คุยกับคุณเมคินแล้ว นารีไม่ต้องกลัวนะ ว่าเขาจะทำอะไร ถึงเขาจะหน้าดุ ดูน่ากลัว แต่เขาใจดี ฉันไม่กลัวเขาอยู่แล้วพี่จัน ไม่งั้นจะกล้าไปทำงานกับเขาหรอ พี่ไม่ต้องห่วงเรื่องฉันหรอก ดูแลตัวเอง ดูแลหลานในท้องให้ดีก็พอ แล้วก็อย่าโหมทำงานหนัก จนลืมว่าตัวเองท้องอยู่ล่ะ พี่จะทำอะไรได้มาก ในเมื่อมีผู้คุมอยู่ด้วยตลอดเวลาแบบนี้ เหมือนจันพินหน้าไปมองพยัคฆาที่คุยอยู่กับเมคินด้านนอก เห็นพี่กับคุณสัวรักกัน ฉันก็หายห่วง ตั้งใจทำงาน ว่างก็โทรมาคุยกับพี่บ้าง แล้วก็อย่าขยันยั่วโมโหคุณเมคินเขาบ่อยนักนะ พี่จันเห็นฉันเป็นคนชอบหาเรื่องหรือไง อีตานั่นต่างหากที่พี่ต้องเตือน พี่ก็เตือนทั้งนารีและคุณเมคินนั่นแหละ งั้น ฉันไปนะ นารีเอ่ยลาซุ้มเสียงสั่น เหมือนจันสวมกอดนารีอดที่จะน้ำตาซึมไม่ได้ โชคดีนะนารี นารีขึ้นไปนั่งเบาะหลังข้างเมคินมองเหมือนจันที่ยืนจับมือพยัคฆาผ่านกระจกหลังไปจนภาพของคนทั้งสองค่อยๆลับสายตาเธอไม่เคยผูกพันกับใครนอกจากสันกับละไมเมื่อได้รับความรักจากเหมือนจันจึงรู้สึกอาลัยอาวรณ์อย่างที่ไม่เคยเป็น หญิงสาวยกมือขึ้นมาซับน้ำตาบนแก้มพยายามสะกดกั้นเสียงสะอื้นเอาไว้ไม่อยากให้คนที่นั่งอยู่ข้างๆเห็นความอ่อนแอของตัวเองทว่าก็ไม่อาจปิดบังเขาได้ เด็กหนอเด็ก อะไรนิดอะไรหน่อยก็ร้องไห้ เมคินอดไม่ได้ที่จะพูดแขวะหญิงสาวแม้ว่าในใจจะสงสารฉันไม่ใช่เด็กนะ รู้แล้วว่าโตแล้วแต่นิสัยเหมือนเด็ก ฉันเหมือนเด็กตรงไหนไม่ทราบ ขี้แยชอบร้องไห้ขี้มูกโป่งเหมือนเด็กยังต้องให้บอกอีกเหรอ ฉันร้องไห้เพราะต้องจากคนที่รัก ไม่ได้ร้องไห้พร่ำเพรื่อใครจะใจแข็งเหมือนคุณ ผม ไม่แข็งแค่ใจนะครับ อย่างอื่นก็แข็งเพื่อคุณอยากจะรู้ นารีหันขวับไปมองเมคินรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดสื่อถึงอะไร ไอ้หนวดลามก พูดจาให้มันเพราะๆหน่อย เรียกไอ้หนวดไม่น่ารักเลย ผมแก่กับคุณเกือบ10 ปีเชียวนะ นอกจากนารีจะไม่สะทกสะท้านแล้วยังยื่นหน้าเข้าไปล้อเลียนเขาถึงไม่บอกฉันก็รู้ค่ะว่าคุณแก่ เรียกไอ้หนวดไม่ได้งั้นจะให้ฉันเรียกอะไรดีคะ นายฝรั่ง พี่เมคิน หรือว่าเรียกลุงดีคะ เมคินกัดฟันแน่นจนสั่นกรามโป่งนูนตรงขมับเขาพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้ร่างนารีเข้ามากอดแล้วจูบริมฝีปากจิ้มลิ้มที่ลอยหน้าลอยตายั่วโมโหเขาเธอไม่รู้ว่ากำลังเล่นกับอะไร เขาไม่สนใจหรอกว่าจะถูกตราหน้าว่าหลอกหญิงสาวในเมื่อเธอมันยั่วแค่ไม่ต้องการให้ไก่ตื่นก่อนไปถึงจุดหมายเท่านั้น แต่จะให้นิ่งเฉยปล่อยให้เธอยั่วอยู่เช่นนี้เขาคงระงับใจไม่ไหว มีหวังจับเธอกดลงกับเบาะแล้วจับลอกคราบยัดเยียดความเป็นสามีให้เสียตรงนี้ เรียกผมว่าพี่มาร์ค และอย่าทำแบบนี้ ถ้าไม่อยากโดนจูบ หรือโดนจับทำเมียบนรถต่อหน้าลูกน้อง เตือนไว้ก่อนว่าทุกคำพูดของผมจริงจัง เมื่อไรก็ตามที่คุณเรียกผมว่าไอ้หนวดหรือไอ้นั่นไอ้นี่นอกเหนือจากพี่มาร์คแล้วก็ผมจะจับคุณถอดกางเกงแล้วตีให้ก้นลาย ไอ้ นารีชี้หน้าเมคินพร้อมหยุดคำพูดไว้แค่นั้นเมื่อนึกถึงคำขู่ของเขาได้แต่เก็บความไม่พอใจเอาไว้ นึกโมโหที่ทำอะไรเขาไม่ได้ เมคินไม่ใช่เจ้าของเงินที่รัตนายืมมาเขาเป็นแค่ลูกน้องของมิสเตอร์โทมัสแต่กลับวางอำนาจบาตรใหญ่ประหนึ่งเป็นเจ้านายเสียเองแต่เธอจะทำอะไรเขาได้แม้แต่ลูกน้องตัวใหญ่เหมือนยักษ์ของเขาสองคนที่มาด้วยยังมีท่าทีเกรงกลัวเขามากขนาดนั้น แล้วนี่เราจะไปไหนกันคะ นารีรีบเปลี่ยนเรื่องทันทีเพื่อเอาตัวรอดแค่สายตาเขาจับจ้องริมฝีปากเธอไม่วางร่างกายเธอก็ดูเหมือนจะหนาวร้อนๆราวไข้สุม สนามบิน ไหนคุณเสือบอกว่าบ้านคุณอยู่เชียงใหม่ไงคะ แล้วเราจะไปสนามบินทำไมกัน ผมมีบ้านอยู่เมืองไทยหลายหลัง ตอนนี้เรากำลังไปบ้านที่กระบี่กัน กระบี่เหรอคะ นารีไม่เคยไปเที่ยวทะเลทางใต้มาก่อนอันที่จริงเธอเคยเห็นทะเลแค่ครั้งเดียวตอนทางมหาวิทยาลัยไปเข้าค่ายแถวจังหวัดชลบุรี หญิงสาวนึกดีใจ นอกจากจะหาทางขโมยสัญญาฉบับนั้นให้ได้แล้วยังได้ไปเที่ยวด้วยแต่พอรู้ว่าต้องขึ้นเครื่องบินถึงกับกลัวเธอไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อนจะทำขายหน้าหรือเปล่า เมื่อถึงเวลาจริงๆไม่มีอะไรน่ากลัวอย่างที่คิด เธอแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากนั่งรอเฉยๆอยู่กับเมคินปล่อยคนของเขาจัดการทุกอย่างกระทั่งพวกเขามาถึงจุดหมายปลายทาง นารีตื่นตาตื่นใจเมื่อเห็นบ้านพักตากอากาศหลังใหญ่มีชายหาดส่วนตัวสระว่ายน้ำทั่วบริเวณบ้านปลูกต้นไม้ล้อมรอบดูร่มรื่นน่าอยู่นี่มันสวรรค์ชัดๆเพราะสวยเกินกว่าจะเป็นแค่บ้าน ฉันขอไปเดินเล่นที่ชายหาดได้ไหมคะ เธอหันไปถามเมคินดวงตาเป็นประกายเมื่อมองเห็นชายหาดใกล้ๆคุณจะไม่ไปดูห้องก่อน หรือว่าเปลี่ยนชุดก่อนหรือไง นารีก็มองชุดของตัวเองเธอสวมกางเกงยีนสีซีดเอวสูงกับเสื้อยืดสีขาวถ้าเป็นคนปกติคงไปเปลี่ยนชุดบิกินี่หรือไม่ก็ชุดเดินชายหาดแต่เธอไม่จำเป็นต้องแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่เพื่อให้ใครดูเหนืออื่นใดในกระเป๋าเสื้อผ้าของเธอมีแต่ชุดแบบนี้ทั้งนั้น ฉันใส่ชุดไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ เราอยู่ที่นี่เป็นเดือน ไปเดินชายหาดตอนเย็นก็ได้ นอกเสียจากคุณจะอยากอาบแดดให้ผิวเป็นสีแทน นารีมองแดดด้านนอกแล้วคิดตามที่เขาแนะนำปกติเธอไม่ใช่คนผิวขาวเป็นไข่ปอกอย่างเหมือนจันเพราะทำงานในไร่ประจำจนผิวออกสีแทนอยู่แล้วคืนตากแดดที่ทะเลซ้ำเข้าไปอีกเกรงว่าจะกลายเป็นยายข้าวนอกนา รอให้แดดร่มลมตกกว่านี้ค่อยออกไปเดินเล่นพระอาทิตย์ตกดินที่ทะเลคงสวยมาก ถ้าอย่างนั้นฉันเอากระเป๋าไปเก็บในห้องดีกว่าค่ะ นารีจะเดินไปหยิบกระเป๋าที่มีเพียงใบเดียวแต่คนของเมคินคว้าเอาไว้เสียก่อนหญิงสาวมองชายหน้านิ่งนิดก่อนหันไปคุยกับเมคินคุณช่วยสั่งคนของคุณว่าอย่ายุ่งกับฉันได้ไหมคะ เจกับใหญ่ มีหน้าที่ดูแลคุณกับผม ดูแลหรือคอยควบคุมกันแน่ ฉันโตแล้วไม่ต้องการพี่เลี้ยง ยิ่งเป็นผู้ชายด้วยอย่ามายุ่งกับฉันดีกว่าค่ะให้เขาสองคนดูแลคุณไปคนเดียวเถอะอิตาหนวด นารีว่าแล้วก็แย่งกระเป๋าในมือเจ ทว่าเขาไม่ปล่อยจึงเกิดการยื้อแย่งขึ้นนารีเลยหันไปขอให้เมคินช่วย ช่วยบอกลูกน้องคุณทีสิคะว่าฉันทำเองได้ เมคินหันไปพยักหน้าให้ลูกน้องคนสนิทเจจึงปล่อยกระเป๋าในมือเธอแล้วเดินออกไปข้างนอกพร้อมใหญ่เขาเดินมาวางแขนบนบ่าบอบบางพร้อมก้มลงกระซิบข้างใบหูเล็กผมยังไม่ได้ยินคุณเรียกผมว่าพี่มาร์กเลยนะครับ ฉันคือว่าฉัน นารีไม่รู้จะตอบอย่างไร เธอไม่ได้สนิทกับเขาจนเรียกแบบนั้นได้นึกไม่พอใจทำไมเขาต้องสนใจเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ทำไมเธอจะเรียกเขาเหมือนคนอื่นไม่ได้ หรือว่า คุณเห็นว่าคำสั่งของผมไม่มีความหมาย ฉันเปล่านะคะ รู้หรอกหน้าว่าคุณเป็นหัวหน้า งั้นก็เรียกสิ โอเคค่ะพี่มาร์คพอใจหรือยังคะ ก็ดีฉันไปได้หรือยัง เธอมองแขนเขาที่ยังวางบนบ่า ก็ไปสิ เมคินยกแขนออกจากบ่าหญิงสาว นารียิ้มแป้นยกกระเป๋ามากอดแนบอกแล้วเดินอ้อมหลังเขาไป เมคินเห็นดังนั้นจึงเรียกเอาไว้ เดี๋ยว จะไปไหน เอาของไปเก็บในห้องไงคะ แล้วทำไมต้องเดินไปทางนั้น ฉันเห็นลูกน้องคุณเดินไปทางนั้นห้องของฉันก็ควรอยู่ทางนั้นด้วยไม่ใช่เหรอคะ เมคินส่ายศีรษะด้วยความขัดใจถึงกับยกมือขึ้นบีบขมับ นารีคิดจริงๆหรือว่าเขาจะปล่อยให้เธอไปนอนห้องใกล้กับบอดี้การ์ดแค่นึกภาพว่าเธอต้องนอนห้องกำแพงติดกับเจและใหญ่เขาก็หึงขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผลจึงเดินเข้าไปเกาะเอวบอบบางบังคับไกลๆให้เดินตามแรงของเขา ห้องคุณอยู่ชั้นบน